ขอแจ้งว่าณปัจจุบันไม่มีหลักฐานอย่างเป็นทางการจากโตโยต้าว่าได้ผลิต หรือเปิดตัวรุ่น Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการในตลาดทั่วไป มีเพียงบทวิเคราะห์และภาพเรนเดอร์ที่คาดการไว้เท่านั้น ดังนั้นข้อมูลต่อไปนี้เป็นการสรุปจากข่าวลือและการประเมินเบื้องต้น โดยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ รุ่น Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ในแนวรถกระบะขนาดกระทัดรัด Compact Pickup ซึ่งนำพื้นฐานของรุ่นซีดานหรือแฮชแบ็ก Corolla มาดัดแปลง ให้มีฟังก์ชัน การใช้งานเชิงบรรทุกรวมถึงบรรทุกเบากลางช่วยตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ระหว่างรถครอบครัวกับรถงานเบาจากการประเมินมีดังนี้ สมรรถนะเครื่องยนต์จะเริ่มที่ราว หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ ลิตรแบบไอสูบนอน หรือแบบบังคับอากาศ พร้อมทางเลือกแบบเทอร์โบหรือไฮบริด ซึ่งคาดว่าจะมีแรงม้าระหว่างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิดราว หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ ปอนด์ฟุต ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึงสามร้อยแปดสิบ น นิวตันเมตร การส่งกำลังคาดว่าจะใช้เกียร์ ซี วี ที สำหรับรุ่นพื้นฐาน หรืออาจมีเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดสำหรับรุ่นที่แรงขึ้น ระบบขับเคลื่อนคาดว่าเป็น เอฟ ดับเบิลยู ดี เป็นมาตรฐานและอาจมี เอ ดับเบิลยู ดี เป็นออปชั่นสำหรับรุ่นสูงขึ้น ภายนอกของรุ่นนี้คาดว่าจะได้โครงสร้างตัวถังแบบ Unibody Unibody ไม่ได้เป็นรถบรรทุกตัวถังแชสซีแยกเหมือนกระบะขนาดใหญ่ ซึ่งช่วยให้มีการขับขี่ที่นุ่มนวลกว่าเมื่อเทียบกับกระบะทั่วไป การออกแบบรถคาดว่าจะมีความยาว โดยประมาณ สี่ ห้า ฟุตสำหรับความยาวกระบะประมาณ หนึ่งจุดสามห้า เมตร และรองรับผู้โดยสารได้ ห้า คนในห้องโดยสารเดียวกัน ในแง่การใช้งานรุ่นนี้คาดว่าจะรองรับการลากจูง โทอิง ราว สองพัน ถึงสามพันห้าร้อย ปอนด์ ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม ในรุ่นที่มีแรงสูงและอุปกรณ์เพิ่มเติม โดยมีรัศมีการใช้งานครอบคลุมทั้งในเมือง และใช้งานทางอาทิตย์ ท้ายสัปดาห์สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการทั้งความคล่องตัวและความสามารถในการบรรทุกแบบไม่หนักเกินไป จุดเด่นที่ถูกกล่าวถึงคือระบบกันสะเทือนหลังจะเป็นแบบอิสระ มัลติลิงก์ ซึ่งมาจากรุ่นซีดาน Corolla ทำให้การขับขี่มีความแน่นและนุ่มขึ้นในทางเปรียบเทียบกับรถกระบะทั่วไปที่ใช้แหนบหลังพื้นใต้ท้อง Ground Clearance คาดว่าจะอยู่ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งสูงกว่ารุ่นซีดานทั่วไป ประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ผ่านทางขรุขระหรือถนนลูกรังได้ดีขึ้น อีกทั้งการประหยัดน้ำมันอาจอยู่ที่ราว ห้าจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ประมาณ สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร ลิตร ในรุ่นที่ประหยัดสุด ซึ่งถือว่าโดดเด่นในกลุ่มรถบรรทุกขนาดเล็ก ในส่วนของดีไซน์ภายใน อรรถประโยชน์คาดว่าจะมีห้องโดยสารที่หรูขึ้นเบาะนั่งผู้โดยสาร หลังได้รับความนุ่มนวลสภาพเสียงรบกวนน้อย และอุปกรณ์ทันสมัย เช่นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ การเชื่อมต่อไร้สายการชาร์จแบบไร้สาย และอาจมีระบบความปลอดภัยขั้นสูงของโตโยต้าแบบใหม่ล่าสุด แต่เนื่องจากยังเป็นรุ่นที่ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการรายละเอียดทั้งหมด อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ จากการประมาณราคาในบทวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่า ราคาสำหรับตลาดสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ช่วงเริ่มต้นประมาณ ยู เอส ยี่สิบสี่ ศูนย์ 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 สองหมื่นหกพัน สำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจขึ้นไปถึง ยู เอส สามสิบแปด ศูนย์ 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 สี่หมื่นสองพัน สำหรับรุ่นที่ อ ดี หรือตัวแรง อย่างไรก็ตามสำหรับตลาดไทย หรือตลาดเกิดใหม่อื่นๆ ราคาอาจแตกต่างอย่างมาก ตามอัตราแลกเปลี่ยนภาษีนำเข้าและอุปกรณ์ที่ให้มา อย่างไรก็ตามมีข้อควรทราบสำคัญคือขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากโตโยต้าว่าจะผลิตรุ่น Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก จริงหรือไม่โดยมีบทความวิเคราะห์ว่า The images may be legit but a closer look will give away spurious details.